สวัสดีครับ ในทุกช่วงระหว่างวันให้สันสุข สิ่งอันใดที่เป็นทุกข์ให้ไกลห่าง เรากิเลสตัณหาที่นำทาง ถ้าปล่อยวางห่างได้ให้ทำเลย อุปสรรคปัญหาสารพัด ถ้าขจัดปัดเป่าได้สหายเอ๋ย ถ้าลงมือจัดการได้ให้ทำเลย ทำไม่เคยก็จะชินสิ้นกังวล ปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางสร้างสันติ ใช้สัมมาทิฏฐิและเหตุผล ไม่หลุดหลงมิจฉาเดินหน้าชน เข้าตาจนในวันใด ได้เห็นทุกข์ แพ้ชนะคะคานดีที่ไหน ชนะได้ก็สะใจแสนสนุก แพ้เสียหน้าอับอายนั่งหน่ายทุกข์ อย่าพร่ำเพ้อหาความสุขว่าจะมี แพ้ก็ทุกข์จะนั่งนอนมันก็ทุกข์ คนชนะใช่ว่าสุขจนเต็มที่ ฝ่ายชนะไม่อับจนเป็นคนดี ย่อมไร้สุขทุกทวีมีกังวล ทุกๆคนในวังวนให้พ้นทุกข์ ยิ่งหลงไหลใฝ่สุขยิ่งสับสน ยิ่งลุ่มหลงหมกมุ่นยิ่งมืดมน ยิ่งดิ้นรนคือทุกข์ยิ่งลุกลามครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ กรรมเป็นของลึกลับแต่มีอำนาจ ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย เป็นคนดีไม่มีวันจืดจาง เป็นคนดีอยู่ในที่มืดก็สว่าง เป็นคนดีอยู่ในที่รกร้างก็เด่น เป็นคนดีอยู่กลางแดดร้อนก็เย็น เป็นคนดีอยู่ในที่ไม่ใครเห็นก็ยังเป็นคนดี ครับ